Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาลุยในด่าน VS นะครับ Baki Hanma นะ ใช่ไหม มันอ่านว่าหันมาปะ หรือ versus นะครับ Baki Hanma นั่นเองนะ โอเค ด่านก็น่าจะมีทั้งหมด 10 ด่านเช่นเคยนะครับ คือเลเวล1ถึงเลเวล max นะครับ เรามาดูความสามารถของบากิกันดีกว่านะ เห็นเขาว่ามัน ตีแล้วติดคลิด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราเอาแมวโลหะมาก็น่าจะโดนฝ่าเท้าของบากิได้นะ เลเวล1ผ่านไปครับ ไป ลุย ชื่อด่านจริงๆ ชื่อด่านว่า The Strongest Student นะ แรกๆมันก็จะง่ายหน่อยครับ ไปหัว กระแทกไปที่ตุ้มนี่ เรียบร้อย กลับสู่ดาวโลก เอ้ย ดาว กลับสู่นรกของเจ้าไป พลังงานหมดเติมใหม่ได้ครับ เห็นมีน้องถามผมว่าทำไมผมถึงมีความเป็นผู้นำเยอะมากใช่ไหมครับ คือถ้าเราเล่นด่าน จบด่านตำนานเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีด่านตำนานมารายวันแบบนี้ครับ หรือมันจะมีด่านพิเศษโผล่มาแบบนี้ ถ้าเราเล่นจบด่านหนึ่งอ่ะ มันก็จะ ให้อาหารกระป๋อง 30 กระป๋อง แล้วก็ความเป็นผู้นำ1อันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้มันเท่าไหร่หรอก ความเป็นผู้นำนอกจากจะแบบเจอด่านโหดๆยากๆอะไรแบบนี้ เราอาจจะต้องใช้ความเป็นผู้นำเยอะหน่อยครับ และด้วยความที่ผมเล่นมา1ปีก็เลยแบบสะสมมาเยอะมากนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าอยากให้มี ความเป็นผู้นำเยอะนะครับ ก็คงต้อง เล่นให้จบด่านตำนานนะครับ ต่างๆนะ รวมทั้งด่านเรื่องราวแห่งตำนานด้วยนะ บางด่านมันจะมีแบบ4มงกุฎแบบนี้ครับ เราก็เล่นให้จบ4มงกุฎเลยจะได้ความเป็นผู้นำทั้ง4อันนะ และบางทีก็อาจจะได้จากกามาโตโต้ด้วยนะครับ ตอนที่ส่งน้องไปสำรวจอะ แต่ไม่ใช่ตรงนั้นนะ มันจะมีตู้ ญี่ปุ่นนะครับ ศาลเจ้าญี่ปุ่นนะโผล่มาใช่ไหม บางทีเราก็ได้ความเป็นผู้นำจากตรงนั้นมานะครับ แล้วตรงพลังงานบางทีถ้าเราเล่นจบด่าน ใหญ่ๆ อย่างเช่นจักรวรรดิแมว1 2 3นะครับ จบ ห้วงอวกาศ 1 2 3 นะ แล้วก็มีอะไรอากุใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มพลังงานให้เรานะ จากที่มีแค่100 200 300 มันก็จะเพิ่มมาเป็นพันกว่าๆแบบที่ผมเล่นอยู่นี่แหละนะครับ เอาง่ายๆคือเราต้องเล่นทุกด่านนะ มันก็จะช่วยปลดล็อก บางอย่างให้กับเราด้วยนะครับ สู้ๆ ถ้าผมทำได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ตอนนี้เราสู้กับบากิเลเวล5แล้วครับ ก็เริ่มถึกขึ้นแล้วนะ เห็นป่ะ ทีนี้เราต้องมาลุ้นกันครับว่าพอด่านที่6เนี่ย มันจะมีตัวพิเศษอะไรมาบ้างนะ ส่วนน้องที่บอกว่า พี่ ผมไม่ได้เห็นฮิตแมนผมคิดถึงมากนี่นะ เอาฮิตแมนมาแล้วนะครับ น้องฮิตแมนเดินมาแล้ว ได้ตัวแรก2ใบเลยเฮ้ย ตอนนี้คือมีตัวแรกหลายใบครับ หลายใบมากนะครับ แต่ยังไม่กล้าไปสุ่มเลยไม่รู้ว่าจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้สุ่มตู้ ไม่ตาฟ้าขาวก็จะไปสุ่มอีกทีก็ตอน โซนิกมาเลยอะ แต่อาหารกระป๋องไปสุ่มรอบนั้นแน่นอนครับ หรืออีเวนต์พิเศษต่างๆที่กำลังจะมานะครับ อีเวนต์ collab นะ แล้วนี่ยังไม่รวม ชั้นใต้ดินที่มันมีให้เราเล่นนะครับ โคลอสเซียมนอกโลกที่มาอีกแล้วนะ ด่านอะไรนะเจ้าสาว อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมี4มงกุฎนะครับ ผมเล่นจบไป1มงกุฎเองนะ เพราะว่าสมัยก่อนยังเล่นไม่จบไง ตอนนั้นเล่นยากมากเพราะว่าไม่มีตัวที่สู้กับเจ้ากอริลลาดำนะครับ แต่เดี๋ยวจะอัดให้ดูอีกทีตอนที่เป็นเลเวล3แล้วก็4มงกุฎแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ต้องทำคลิปบ่อยหน่อยนะ แต่จะมีคนดูเยอะหรือเปล่า อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าต้องทำมาชดเชยกับสิ่งที่เราได้เสียเงินซื้อไปนะ ว่าตอนนี้กำลังปรับปรุง ห้องของตัวเองอยู่ครับ ไปต่อกันที่เลเวล7ครับ น่าจะมีแมว ไม่สิต้องบอกว่ามอนฝั่งตรงข้ามน่าจะมีธาตุแปลกๆโผล่มานะ นั่นไงธาตุแดงมาแล้ว ไม่ได้เอาตัวสู้ธาตุแดงมาด้วย คือปกติจะพกตัวสู้ธาตุแดงอย่างแมวส่งของมาใช่ไหมรอบนี้ไม่ได้เอามาครับ แสดงว่าตอนนี้ แมวที่สู้กับธาตุ ขาวนี่คือเป็นหมันเลยนะ <laughs> แต่ก็คงไม่อะเพราะว่าบากิมันก็เป็นธาตุไร้คุณสมบัตินะครับ อย่างคิดแมนก็น่าจะใช้งานได้อยู่ อิดก็น่าจะใช้งานได้อยู่ แต่ว่าแมวท่องเที่ยวนี่อาจจะต้องไปเปลี่ยนนะ โอ้มีธาตุเอเลี่ยนด้วย ผัวนี่ตบไปเลย ซึ่งมันก็เริ่มถึกขึ้นเรื่อยๆนะ บาเกีย เดี๋ยวจะอิซานามิเราครับ เจอผีไปหน่อย ผลักไปเลยครับ ทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามโดนหยุดเวลาไปนิดนึง นิดนึงนะทุกคน ประมาณ10วิได้ถึงปะไม่ถึงแล้วมั้ง หนึ่ง สอง ประมาณ3วิได้มั้ง เห็นไหมเริ่มเตะแรงแล้วครับ แต่ว่าอีเวนต์นี้ผมไม่ได้สุ่มได้บากินะ ถามว่าอยากได้ไหมก็ มันก็คงอยากได้แหละ แต่ว่า ถ้าสุ่มได้ตัวซ้ำมันก็จบอะ เพราะว่าตอนนี้เราได้มา3ตัวใช่ไหม มีอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ที่แน่ๆที่จำได้ก็คือมีคุณครูนะครับ ฮานายามะ แล้วก็มี แจ็คหมานะครับ แจ็คแฮมเมอร์ <laughs> และอีกตัวหนึ่งก็เป็นคาราเต้หนุ่มรูปหล่ออีกคนหนึ่ง จำชื่อคนนั้นไม่ได้เหมือนกันนะ มาครับ รอบนี้เราเปลี่ยนเพิ่มแมวอันนี้มานะครับ เอาแมวท่องเที่ยวออกแล้วก็เอาไซเบอร์พลังมา น่าจะช่วยได้นะ ไม่แน่ใจว่าเลเวล10เนี่ยเราจะต้องใช้มือปืนซุ่มยิงแล้วก็อีกอันหนึ่งไหม ถ้าใช้ก็คงต้องใช้มั้ง ตัวมันงัดแรงมาก เอามา โอเค ยังดีนะยังได้แคนแคนตบครับ อ่ะ ลองดูซิว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวสู้ธาตุแดงมาเราจะจัดการได้ไหมดีกว่านะ ลองดูนี่ เอาแบบลุ้นๆกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ลุ้นมากนะ เพราะว่าเรามีอิซานามิเนี่ย แต่ก็น่าลองดู ตอนนี้ป้อมปืน ชะลอของผมอยู่ที่เลเวล22แล้วมั้ง จากที่ไม่เคยใช้ก็เอามาใช้หน่อยครับ อยากถามทุกคนว่าป้อมปืนเราควรใช้ป้อมปืนอันไหน มากที่สุด ผมจะได้อัพอันนั้นให้เยอะที่สุดครับ ลองแนะนำกันได้นะ ดูมันเตะดิ ต้องยองตุยนะครับเรียบร้อย โอ้โห ไปแล้วอิซานามิตุย แต่ก็ ช่วยเราได้เยอะนะครับอิซานามิ โอเค เรียบร้อย ไปต่อกันที่เลเวล9ครับ The Strongest Student นะครับ เลเวล9ต้องโหดขึ้นแน่ๆ ถ้างูกัดแล้วแมวยังลบคลั่งกระเด็นก็นั่นแหละ อ่ะ กัด3ครั้งกระเด็นก็ยังถือว่าได้อยู่ มันจะยากตรงแรกนี่แหละ ถ้าเราไม่ได้เอาตัวสู้ธาตุแดงมาก็อาจจะเล่นยากหน่อยแต่ว่า สู้ๆไปเถอะนะครับ มันงัดแรงแรง โอเค บอสโผล่แล้ว โอ้แต่มันเตะตูดบิดเลยนะไหน <laughs> เตะเป็นวงพระจันทร์ครับนี่ลูกเตะ ใช่ป่ะมันคือถ้าลูกเตะวงพระจันทร์หรือเปล่า ในเรื่องมันพูดแบบนี้ไหม ไม่เคยได้ดูนะ ดูมันเตะแรงแรง โอเคครับเรียบร้อย ปลิวไปกับสายลม และด่านสุดท้ายครับ มา The Strongest Student Level Max ผมไม่ได้ใช้ไอ้นี่นะทุกคน มือปืนซุ่มยิงแล้วก็ แมสทีนะครับ ทีนี้เรามาลุ้นกันซิว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า ตบมันนี่ มันจะยากตรงแรดแดงอะผมว่านะ มาแล้วครับ ทีนี้บากิน่าจะโหดขึ้น มันเตะโอ้เตะทีเดียวตายอีกแล้ว เห็นไหมพอ level max นี่คือแบบเตะแมวทุกตัวของเราครับทีเดียว จะมีบางตัวแหละที่โดนเตะ2ทีถึงจะตาย โอ้โห เฮ้ยแบบนี้น่าจะเอามือปืนซุ่มยิงมานะให้มันยิงแล้วชะลอ ไซเบอร์พังมันโจมตีช้าไปหน่อยนะ และควรเอาตัวที่โจมตีธาตุแดงได้ดีๆมาเนี่ย แต่ช่างมันครับอย่างที่บอก ถ้าเราโอ้โหอิซานามิปิว เวรกรรมแล้วครับ แรดมันต้องโจมตีไซเบอร์พังแน่ๆ เอาละเว้ย หรือเราต้องกดเล่นใหม่ แต่อย่าเพิ่งครับเกมยังไม่จบจนกว่าป้อมจะแตกเราถึงจะแพ้นะดังนั้น ตอนนี้เราลุยไปก่อนแล้วกัน ไปแล้วไปแล้วปิวไปแล้ว ต้องย่อง ขอพลังของเจ้าหน่อยโดนเตะหน้าหงาย อีกก็ อิดยังไม่ทันจะโจมตีเลยอะไปลุย เออนั่นแหละ สละอิดไปตัวหนึ่งครับ เหลือแรดอีกแล้วอะแรดแดงเนี่ย เอาไง หัวนี่ไปเลย เราต้องชนะครับ เรียบร้อยมา เหลือแค่ป้อมแล้ว ไอ้สองตัวนี้ ไม่ขนามือเราบอกเลย โอเคแล้วก็น่าจะ เสร็จสิ้นไปกับอีเวนต์นี้ด้วยนะครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วคงไม่มีด่านใหม่หรือด่านอะไรโผล่มาแล้วนะสำหรับอีเวนต์บากินะครับ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ